สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ก็ ส่องพระกันยามเย็นๆนะครับ เย็น วันที่1เมษายนนะครับผม 2566 เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับผม มาชมพระกัน เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้ก็ออกมาในแนวของ หลวงพ่อเดิมนะครับเพื่อนๆออกมาในแนวสไตล์เดียวกันกับหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ เป็น พระปั๊ม ซึ่งเป็น เนื้อทองเหลืองนะครับเพื่อนๆ องค์นี้ได้มาจากวัดครับ ฝากน้องๆฝากน้อง ที่รู้จักกันที่ทำงาน เขาเป็นคนพื้นที่นะครับเขาเป็นคนช่องแคนครสวรรค์ ฝากให้เขาบูชามาให้นะครับ ตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องพระนะครับ ตั้งแต่ยัง เป็นพระไม่เป็นนะครับ ก็รู้สึกว่าจะนานมาแล้วล่ะ ก็บูชามาหลังจากนั้นก็ทิ้งห่างไปสักประมาณ20 ปีนะครับไม่ได้บูชาพระเลย ก็เพิ่งจะมา เช่าพระ เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานี่ครับผม มาเริ่มศึกษาใหม่นะครับ มี2เหรียญครับเพื่อนๆมีอยู่สององค์